สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ
ค่ะ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมจนถึง 15 สิงหาคมนะคะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนบ้างคะ เดือนที่ 11 ของปีแล้ว
อือหือ
อันไหนจะต้องริเริ่ม อันไหนจะต้องล้มเลิก อันไหนจะต้องละทิ้ง อันไหนจะต้องเริ่มต้นใหม่ เรามาดูทิศทางกัน
มาเลยค่ะ
ค่ะ
ปู ปูเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาเรียกได้ว่าเราคบกันมาค่อนปีแล้วคุณอ้อย เราคบกันเรียกชนิดที่ว่าเรารู้จักรู้อะไรกันแบบตรงนี้อะไรแล้วแหละ
รู้ใจรู้จักตัวตนทั้งกายและใจ
เออ เพราะ ใช่ต้องบอกว่าพิมพ์กับปูเราคบกันมานานแล้วคุณอ้อย
ค่ะ
เขาเนี่ยเรียกได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงในปีนี้เยอะมาก
อืม
เป็นลัคนาที่เปลี่ยนเยอะมากเช่นในเรื่องของความรักเนี่ย
ค่ะ อืม
เราก็ขายต่อไปเรียบร้อยแล้วประโยคที่เราไม่อยากจะใช้นะแล้วไปในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานเนี่ยดาวมฤตยูที่กุมอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
จะกุมถึงปี65เลยเขามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทิศทางของดวงดาวที่เดินเนี่ยส่งผลทำให้ตัวปูเองเนี่ยในเรื่องการงานเนี่ยเปลี่ยนไปมีทั้งดีและไม่ดีอย่างที่เมื่อกี้คุณอ้อยบอกก็คือว่าบางอย่างล้มเลิก
ค่ะ อืม ค่ะ
บางอย่างริเริ่ม
อืม
ก็ทำมาหมดแล้ว
ค่ะ
ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของปูจริงๆนะแล้วเราคบกันมาตลอดและพยายามจะส่งเสริมให้เขาเปลี่ยนในทิศทางที่ดีให้ถูกในลักษณะที่ว่าการเดินของดวงดาวในปัจจุบันนี้
อืม ค่ะ
ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนปุตะเป็นเดือนที่มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายได้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเขาเรียกได้ว่าการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะว่าปีนี้เขาเปลี่ยนเยอะจนพิมพ์เนี่ยแทบจะจำเขาไม่ได้แล้ว
อืม
<laughs> เรียกได้ว่าเปลี่ยนไปทุกมุมมองเลย
ค่ะ
แล้วเดือนนี้เป็นเดือนอีกเดือนหนึ่งที่ยังต้องมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอีกแน่นอน
อืม
เรามาเริ่มกันในวันที่ 4 พฤศจิกา
ค่ะ
ดาวพุธย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุ
อือฮึ
ดาวพุธเนี่ยเป็นในเรื่องของสัจจะ
ค่ะ
การติดต่อไปในเรื่องที่เกี่ยวกับพันธุก็คือทรัพย์สิน
อืม
ไปในเรื่องที่เกี่ยวกับเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงอาทิเช่นเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเรื่องที่เกี่ยวกับที่ทำงานหรือเรื่องที่เกี่ยวกับการลงทุนเพราะพันธุเป็นในเรื่องของความมั่นคง
อืม ค่ะ
แล้วสัมพันธ์ไปในเรื่องที่เกี่ยวกับวินาศต้องมีอะไรบางอย่างที่วุ่นวายเข้ามา
อืม
ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยต้องเปลี่ยนอีกแล้ว
ต้องมีการจัดการ
ใช่เขาอาจจะมีการซ่อมแซมปรับปรุงที่อยู่อาศัยหรือทำอะไรใหม่หรือว่าเขาไปซื้อที่ดินไว้แล้วมันจังหวะเนี่ยตอนนี้คือต้องทำต้องสร้างแล้วเหมือนกับเขาต้องลงทุนนะคุณอ้อยแล้วคือมันคือการเปลี่ยนแปลงที่บ่งบอกว่าเฮ้ยมันคือ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
สิ่งที่มั่นคงและเพราะอะไรเพราะว่าถึงจะบอกว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรกำลังจะขึ้นเป็นเกษตรในปลายปีนี้ส่งผลทำให้เล็งมาที่เขา
ค่ะ
ทำให้ตัวเขาจะมีความมั่นคงเกิดขึ้น
อืม
ถึงบอกว่าตอนนี้คุณต้องริเริ่มทำแล้ว
ค่ะ
อะไรที่ไม่ใช่ล้มเลิกไปซะ
ค่ะ
แล้วดึงอะไรที่มันใช่ขึ้นมาริเริ่มใหม่
อ่า
แล้วเนี่ยแหละจะส่งผลทำให้ตัวคุณมีความมั่นคงแน่นอนนะ
คุณจะเริ่มรู้แล้วคุณจะควรจะทำอะไรดี
ใช่นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วพอมาวันที่14พฤศจิกาค่ะดาวพฤหัสยกค่ะยกเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิ
ค่ะ อืม
อริยกขึ้นปัตตนิคือหมายถึงคู่ในยะที่นี้คือหมายถึงคู่อะไรอริคือหนี้สิน
ค่ะ ค่ะ
คืออะไรต่างๆที่เรียกได้ว่าช่วงที่ดาวพฤหัสเดินถอยหลังกลับไปให้คุณได้แก้ไขปัญหาพอดาวพฤหัสเดินหน้าเริ่มมีกำลังทำให้ตัวเขาเรียกว่าปัญหาต่างๆเริ่มคลี่คลายลงไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นข่าวดีนะต้องบอกว่ามันเป็นข่าวดีทำให้ปูเองเหมือนจบปัญหาแล้ว
อืม อือฮึ
จบปัญหาต่างๆจบอะไรที่มันไม่ใช่จบปัญหาหนี้สินหรืออะไรยังไงคือค้างคาอะไรไว้จบหมดแล้ว
ค่ะ
หรือมีการขยับขยายอะไรที่มันบ่งบอกว่าเดินไปข้างหน้าจะไม่ค้างคาอยู่กับที่จะไม่ถอยหลังไปมากกว่านี้
สะสางได้แล้ว
ใช่แล้วบางคนเนี่ยเมื่อกี้คือเรื่องบ้านที่ดินหรืออะไรต่างๆถ้าคุณไปขอกู้
อืม
ขอขยับขยายขอซื้อแล้วมันทำให้ตัวคุณมีทรัพย์สินเพิ่ม
ค่ะ
อรินี้ก็หมายถึงตัวคุณอาจจะต้องไปกู้มาเพื่อทำการสร้างอะไรแบบนี้ก็ได้
ลงทุน ขยับขยาย
ใช่ถึงบอกว่าเนี่ยดาวส่งเสริมทำให้เราเดินเป็นสตอรี่แบบนี้แล้วมันเหมาะกับช่วงนี้พอดี
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วพอมาวันที่16พฤศจิกาค่ะ
ค่ะ
ดาวอาทิตย์ยกเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะ
ค่ะ
ข่าวดีมาแล้วว่า16พฤศจิกา
ค่ะ
การเงินยกเข้าปุตะเรียกได้ว่าการเงินคุณเนี่ยเรียกได้ว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนเลย
ค่ะ
อาทิเช่นอาจจะเป็นเรื่องโชคลาภอาทิเช่นอาจจะเป็นเรื่องรายได้ใหม่ๆหรือการลงทุนอะไรใหม่ๆหรือมีการทำอะไรใหม่ๆที่ส่งผลทำให้ก่อเกิดซึ่งการเงินที่ดีขึ้น
อืม ค่ะ อืม อืม
เพราะว่าอะไรเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นแสงสว่างพอเข้ามาในเรือนปุตะคือโชคลาภแล้วสิ่งใหม่ๆสิ่งดีงามทำให้มีแสงสว่างสิ่งใหม่สิ่งดีงามแล้วไปในเรื่องการเงิน
ใครอยากจะซื้อลอตเตอรี่ก็ทิ้งไว้ได้นะ
คือได้ไงตอนนี้คือถึงบอกว่าได้ถึงแม้ว่าคือเราก็ไม่ได้ส่งเสริมว่าคุณจะต้องเน้นไปในเรื่องโชคลาภแบบนั้นอาจจะเป็นเรื่องการงานการลงทุนหรือคุณไปทำอะไรไว้หรือคุณไปต่อยอดอะไรไว้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรืองานพิเศษที่คุณทำไว้มันก่อให้เกิดรายได้เฮ้ยคุณมองว่ามันไม่น่าจะเยอะนะแต่เหมือนเดือนนี้มันเยอะอะเหมือนเดือนนี้มันทำรายได้ให้คุณรู้สึกว่ากระเป๋าตุง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ถึงบอกว่าตอนนี้เดือนนี้ต้องมีอะไรดีๆแน่แหละ
สิ่งเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะไม่เล็กไม่น้อยต้องมีทำให้เราได้มาเก็บเกี่ยวได้บ้าง
ใช่แต่เรื่องของเรื่องคือดีแน่นอนแหละ
ค่ะ
แล้วพอมาวันที่18พฤศจิกาค่ะ
ค่ะ
ดาวศุกร์นะคะยกเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุแล้วเป็นเกษตร
ค่ะ
ลาภะพันธุแล้วเป็นเกษตร
อืม
ลาภผลดีๆที่เกี่ยวกับทรัพย์สินที่เกี่ยวกับสิ่งดีๆสิ่งที่มั่นคงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้ถ้าคุณมุ่งเน้นไปในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองเช่น
อืม ค่ะ ค่ะ
บางคนคือแบบทำงานประจำอยู่แหละแต่ที่บ้านต่างจังหวัดมีที่ดิน
อืม
คิดลงทุนทำในตอนนี้
ค่ะ
คือมันได้ทั้งรายได้แล้วมันได้ทั้งความมั่นคงแล้วมันได้ต่อยอดไปในเรื่องความสำเร็จด้วยคือทิ้งไว้ก็เปล่าประโยชน์เอาลึกขึ้นมาทำขึ้นมาแล้วก่อให้เกิดรายได้คือมันสร้างเสริมได้ไง
อืม อืม ค่ะ
นะถึงบอกว่าตอนนี้คือเป็นช่วงจังหวะริเริ่มแล้วทำนะคะ
อืม
แล้วพอมาวันที่24พฤศจิกาค่ะ
ค่ะ
ดาวเกตค่ะยกเข้ามาอยู่ในเรือนอริ
ค่ะ
เกตเนี่ยเขามาช่วยทำให้อริอุปสรรคปัญหา หมดไป
อืม
ทำให้อุปสรรคปัญหาของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่คลี่คลายลง
อืม
มาเป็นฮีโร่เพราะว่าตัวคุณเองเป็นดาวจันทร์เหมือนบางสิ่งบางอย่างคุณแบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่ากล้ากลัว
อืม
ที่จะตัดสินใจหรือที่จะทำอะไรก็แล้วแต่พอเกตเข้ามาช่วยอุดอริปุ๊บทำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเกตไม่ได้เลงรักแล้ว
ค่ะ อ่าฮะ
คือเกตเลงรักนี่ทำให้ตัวคุณร้อนมานานอาจจะบางอย่างอาจจะกล้ากลัวแต่พอเกตออกปุ๊บเหลือพฤหัสดวงเดียวทำให้ตัวคุณรู้สึกเขาเรียกว่าดีขึ้นเริ่
ค่ะ เริ่มมีพลังใจมากขึ้น
มกล้าที่จะก้าวกล้าที่จะทำหรือกล้าที่จะอะไรมากขึ้นแล้วในตอนนี้นะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งจะบอกว่าพอหลังจากนี้จะบ่งบอกว่าจริงๆแล้วตัวคุณมีปัญหาเยอะมากแต่พิมถึงบอกว่าเขาเปลี่ยนอะไรมาเยอะแล้วคุณอ้อย
อืม อืม
ซึ่งทำให้ตัวเขาเองตอนนี้พอพฤหัสยกแล้วเล็งเขาเป็นดาวจันทร์2เล็ง5บ่งบอกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ช่วยเกื้อหนุน
อืม ค่ะ
ทำให้ตัวเขาเองมีความสำเร็จได้นับไปเลยนะหลังวันที่24พฤศจิกาคุณสามารถเคลียร์สะสางเรื่องราวสตอรี่ที่ไม่ดีออกให้หมดได้
ค่ะ
ค่ะ แล้วพอมาวันที่25พฤศจิกานะคะ
ค่ะ
ดาวพุธค่ะยกเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะ คือพุธเนี่ยเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับสหัชชะการติดต่อยกเข้ามาปุตะคุณมี
อืม
connection ใหม่มีลูกค้าใหม่มีการติดต่อใหม่
ค่ะ
มีอะไรใหม่ๆดีๆเข้ามาแน่นอนหรือเพื่อนร่วมงานพี่น้องอะไรก็แล้วแต่ที่
แนะนำงานใหม่ๆมาให้ก็เป็นได้
ใช่รอบข้างหมดเลยอ่ะเขาอาจจะแนะนำอะไรมาให้คุณแล้วคือมันดีเพราะว่าอยู่คู่กันหนึ่งซึ่งเป็นการเงิน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วคือดีถึงบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มันดีสำหรับคุณถ้าคุณก้าวผ่านเขาเรียกว่าความกล้ากลัวมาได้
อ่าฮะ
แล้วพอไปในเรื่องคู่ครองนะคุณอ้อยตอนนี้
ค่ะ
คู่ครองของเขาเนี่ยเขาลงมาอยู่อริเนี่ยได้แก้ปัญหาแหละพอดาวพฤหัสไปอุดในเรือนคู่
อือฮึ
สูงบอกว่าตอนนี้คู่ของเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วเขาแบบเรียกได้ว่า
อืม
perfect แล้วนะเขาเรียกได้ว่าเขาทิ้งประโยคที่เขาเคยใช้ไปแล้วขายต่อให้คนอื่นไปแล้วใครจะซื้อก็ซื้อไป
อืม ค่ะ
เขาไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วตอนนี้คู่ครองเขาราบรื่นราบเรียบดีมาก
อืม ค่ะ
ซึ่งจะบอกว่าเดือนหน้าเป็นเดือนอีกเดือนหนึ่งที่เหมือนกับเขาอ่ะจะมีอะไรทำไม่หยุดนิ่งเลยแหละ
ค่ะ
นะคะซึ่งจะบอกว่าตรงนี้ตรงกับไพ่ยิปซีเลยคุณอ้อย
ค่ะ
เปิดมาเนี่ยนะเขาเป็นเด็กถือเหรียญก็คือหนึ่งบอกว่าการเงินเขาเนี่ยนะเขามีเงินมาอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
แล้วก็มากับ6เหรียญก็คือมีคนมาให้เนี่ยแล้วก็เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับเลยนะเขาเนี่ยแล้วการงานก็คือสแตงเนี่ยคือการงานเขามีการเปลี่ยนแปลงและเขาควบคุมสถานการณ์ไว้ค่อนข้างดีมาก
อือฮึ
มากับดาวพุธซึ่งเป็น4ไม้เท้าบ่งบอกว่าเนี่ยมีสหัชชะรอบข้างนำข่าวดีมาให้เขา
ค่ะ
นะคะการเงินเขาได้1ไม้เท้าเห็นไหมคือเขามีอะไรใหม่ๆรายได้ใหม่ๆเข้ามา มากับราชินีถ้วยเนี่ยแต่เขาก็ยังมีรายจ่ายรออยู่แต่เขาก็สามารถจ่ายได้นะคะความรักเขาเป็น
ค่ะ อืม
The Emperor ราชาในราชามากับราชาเหรียญคือมีความยิ่งใหญ่หมดปัญหามาแล้วอะไม่มีอะไรแล้ว
ค่ะ
นะบทสรุปเขาเป็น7เหรียญค่ะเขารออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ซึ่งบอกว่าเดือนหน้าเป็นเดือนที่เขาจะได้รับ
อืม
มากับ4ถ้วยก็คือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแต่เขาก็กล้ากลัวๆอยู่นะ
อืม เขาเป็นคนค่อนข้างจะเซนซิทีฟ
ดาวจันทร์ไงคุณอ้อยค่ะ
อืม อือฮะอะไรที่มันแบบทำให้จิตใจเขารู้สึกว่าไม่เข้มแข็งพอเขาก็ไม่ค่อยกล้าที่จะไปต่อละ
ใช่
คือเอาความรู้สึกเป็นใหญ่
ใช่
อือฮึแต่ตอนนี้ความรู้สึกดีๆกำลังมาแล้วค่ะเพราะฉะนั้นมีกำลังใจเข้าไปเลยเต็มที่ไปเลยเราสองคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณอ้อยเนี่ยพิมพ์จะมาบอกเป็นเขาเรียกว่า
สวัสดีค่ะ ค่ะ
สิทธิพิเศษเลยนะสำหรับคนที่เขาสั่งเข็มทิศดวงชะตากับพิมพ์ไปแล้วเนี่ยนะคนที่ได้รับไปแล้วเนี่ยพิมพ์ให้สิทธิพิเศษตรงนี้เลยว่าได้รับไปแล้วเนี่ยติดต่อกลับมาเลยค่ะมีการปรึกษากันเป็นการส่วนตัว
ค่ะ คือบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่านอกจากจะได้เข็มทิศดวงชะตานี้แล้ว
ค่ะ
อาจารย์พิมพ์ก็จะดูดวงให้ฟรีด้วย
ใช่เพราะว่า
แบบ ได้คุยกันเลยใช่ไหม
ได้คุยเลยแหละเราคบกันมาแล้ว
คุยสายกันไปเลยนะ
เราคบกันมานานแล้ววันนี้เราจะได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเลยว่าคุณตอนนี้ทำอะไรที่ไหนอย่างไรเราจะมาแก้ปัญหากันนอกจากคุณจะได้เข็มทิศดวงชะตาปี64ไปแล้วเนี่ยเราจะมาคุยกันเพื่อทำความรู้จักกันเป็นการส่วนตัว
อ่า ค่ะ คุ้มค่ามาก
ใช่
เพราะฉะนั้นนอกจากจะได้เข็มทิศตรงนี้ไปแล้วคือเราจะดูทั้งปีแล้วว่าแต่ละเดือนเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อือฮึ
ก็ยังจะคุยกับคุณพิมพ์ได้อีก
ใช่ค่ะ
หนึ่งครั้ง
ใช่แล้ว
ดูดวงแบบส่วนตัวให้ฟรีอีกหนึ่งครั้ง
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห
แล้วอย่างนี้คุณอ้อยเรามีการเขาเรียกว่า
ค่ะ
connect กันตรงนี้ก็คือติดต่อกันเป็นการส่วนตัวในระยะเวลา1ปีคุณมีคำถามอะไรคุณถามมาได้เพราะอะไรเพราะพิมพ์เนี่ยพิมพ์ถึงพูดว่าเราเนี่ยมีเข็มทิศดวงชะตาแล้วแต่ในระยะเวลาที่เราเดินในระยะเวลาที่เราทำหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ อืม
มันจะมีช่วงที่บวกกับลบ
ค่ะ
ช่วงที่ลบเนี่ยเขาอาจจะยังต้องการที่ปรึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเราคบกันเนี่ยเราคบกันแล้วเราต้องรู้จักกันให้นาน
บางทีเดินไปถึงทางแยกไม่รู้จะเลี้ยวไปทางซ้ายหรือเลี้ยวไปทางขวาโอเคดูดวงส่วนตัวกันไปแล้วทีนึงแล้วหลังจากนั้นมีคำถามไลน์เข้ามาถามได้
ๆอ่าฮะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ
โอเคก็ดีมาก
ใช่ค่ะอันนี้ก็เลยมาบอกข่าวไว้ว่าเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ปัจจุบันนี้มีคนสั่งเข้ามาเยอะมากแล้วได้รับไปแล้วเยอะมากแล้วโทรติดต่อเข้ามาแล้วเยอะมากเช่นกัน
อืม ค่ะ อ๋อ
นะ
อันนี้คือเรายังไม่เคยบอกเราก็จะได้บอกคน่ทางบ้านด้วยว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะ
ใช ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคอ้อยมีฝาก2เรื่อง
ค่ะ
คือฝากเรื่องสลิมมีของอ้อยก็คือถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ @slimmeThailand
ค่ะ
สำหรับคนที่อยากจะมีสุขภาพดีต้อนรับปีใหม่
ค่ะ
แล้วก็คนที่อยากจะลดน้ำหนักแบบสบายๆลดครั้งสุดท้ายบายอ้อย
อือหือ
สลิมมีช่วยคุณได้จริงๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ที่อ้อยจะกลับมาบูมของอ้อยกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็คือช่อง Rita Star Connect ค่ะ
ค่ะ
YouTube Channel ช่อง Rita Search คำว่า Rita Star Connect เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้
ค่ะ
Rita Star Connect คืออะไรจะเป็นศาสตร์อ่านดวงดาวแบบโหราศาสตร์แบบร่วมสมัยค่ะคือจะเอามารวมกันหมดเลยทั้งแบบตะวันตกแบบไทยแบบยูเรเนียนแบบจีนแบบอินเดีย
ค่ะ
แบบทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเอามาเป็นแบบร่วมสมัยจะทำให้คุณได้รู้แบบลึกลงไปแบบ deep มากขึ้น แล้วก็คือจะใช้เวลาที่เป็นเวลา
Okay.
universal คือณเวลาที่ดูอยู่หรือว่าณเวลาที่คุณเกิดเป็นเวลาไหนดวงดาวอันไหนทำมุมอะไรของคุณบ้างองศาที่เท่าไหร่บ้างเป็นแบบลงลึกแบบละเอียดเลยค่ะ
ค่ะ
หักแกนโลกเอียงด้วย
อืมค่ะ
นะคะลองเข้าไปดูที่ Rita Star Connect ค่ะอ้อยจะเริ่มลงคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็วันนี้ก็มีแค่นี้เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ที่จะฝากไว้
ค่ะ
นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ